สวัสดีครับสองแสนวาไรตี้ครับผมมื้อนี้ครับพี่น้องคิวสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วัดซับน้อยสามัคคีครับ ตำบลรำนางแก้วครับอำเภอปักธงชัยครับจังหวัดนครราชสีมาครับโคราชบ้านเองโคราชบ้านเองครับพี่น้องครับ นะครับคิวงานมื้อนี้เด้อครับพี่น้องครับมื้อวันที่รอคอยวันแห่งความหวังนะพี่น้องนะ วันแห่งความหวังของประชาชน ทั่วประเทศเนาะมื้อนี้เนาะก็ว่าได้นะครับเนาะ ครับ ผู้ใดบ่มีแบบเขาเรียกว่าหยังไง แนวทางเนาะกะ ตามที่ลงเด้อพี่น้องอ๋อ ที่ ลงในชุมชนนะครับเปิดเบิ่งได้ครับผมลงไปในชุมชนเนาะ นะครับ นั่นแหละรูปที่น้องอิงชี้แหละเนาะพี่น้องเนาะรู้กันรู้กันพี่น้องอย่าเว้าหลาย เดี๋ยวเพิ่นจะเป็นการมองเห็นนะครับพี่น้องครับ รุ่นครับมื้อคืนกับอาญะครับผมมื้อคืนครับอาญะเอื้อมครับ นะครับ รุ่นครับมาแรงครับไปรุ่นน้ำกันครับกับสาวน้อยบ้านแพงอยู่วัดซับน้อยสามัคคีครับตำบลร่ำนางแก้วอำเภอปักธงชัยครับเขาปักเขาปัก โคราชบ้านเองครับนครราชสีมาครับพี่น้องครับ นะครับป้ากันหลายๆครับพี่น้องครับ นะครับ รุ่นครับครับคืนนี้ครับนะครับโอ้เมื่อคืนอีหลาใส่ชุดสวยนะครับพี่น้องครับสีแดง ชุดที่แม่ฮักเพิ่นตัดให้ตัวนี้นะครับเป็นไหมครับโอ้ยน่ารักดีครับโอ้ยปีก็ได้ถ่ายรูปโอ้ยสวยน่ารักครับพี่น้องครับชุดแดงร้องเพลงโอ้ย มีคำบรรยายครับ นะครับสุดยอดครับ ห้ามพลาดครับคืนนี้แหละครับอาญะวันอาทิตย์ นะครับพี่น้องครับหมดแรงครับวันอาทิตย์ครับพี่น้อง นะครับ จวดจัดนะครับเตรียมจวดจัดนะครับวันอาทิตย์นะครับ ไม่มีอย่างไรให้เราครับสำหรับคลิปนี้ครับมาแจ้งข่าวแจ้งข่าวนะครับ คิวงานของวันที่16เนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่มีอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นโพสต์นี้หรือคลิปนี้ครับหรือมีเรื่องหยังอยากเข้ามาสอบถามอยากเข้ามาพูดคุย นะครับหรือสงสัยคิวงานอยากรู้อยากทราบคิวงานต่างๆอยาก มีเรื่องหยังให้พูดถึงกะ คอมเมนต์มาได้ครับพิมพ์เข้ามาได้ครับใต้คลิปนี้นะครับใต้โพสต์นี้ใต้คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาแสดงความคิดเห็นกันครับมาคอมเมนต์กันหลายๆครับพี่น้องครับนะครับ ที่สำคัญกดไลค์กดแชร์นั่นนะครับเพื่อจะได้ฮู้นะครับเพื่อ ข้อหมอลำเพิ่นสาวแพงทางโคราชเนาะเพิ่นสิได้ฮู้เนาะว่าถ้าเฮากดแชร์ออกไปเพิ่นสิได้ฮู้นะครับเนาะอ๋อว่ามื้อนี้อยู่ไสเนาะ อย่างประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับ เตรียมตัวเตรียมตัวตอนเย็นพี่น้องนะครับ บ่พลาดบ่พลาดครับ อาญะอาญะเอื้อครับมาแล้วครับ ครับอย่าลืมเข้าไปดันเพจนะครับเด้อสาวสำนักค่อยฮักครับ8ล้าน7แล้วครับดันให้9 9ล้าน9ล้านครับพี่น้องครับ นะครับแล้วก็ฝากเพจพี่ก้อยชาลีนี่ที่20นะครับ ฮักคนจะชูต้องอยู่ให้เป็นครับ วันที่20นะเพลงพี่ก้อยชาลีนี่สาวน้อยลำเพิ่นโชว์เนาะปล่อยทางช่องสาวน้อยลำเพิ่นอินดี้เรคคอร์ดครับ9โมงเช้า9โมงเช้าครับอย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้องครับ แล้วก็เขากุ้มได้ครับ เขากุ้มได้ครับ 18 กุมภาพันธ์นี้ครับใกล้ถึงแล้วครับมื้อนี้16อีก2มื้อครับ อยู่สระแก้วครับคิวงานสาวน้อย นะครับรับเชิญบนเวทีนะครับน้องไรอันการบัณฑิตนะครับกาดบัณฑิตเนาะพี่น้องเนาะหมอดูหมอใจครับเจอกันบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอนครับนะครับ น้องไรอันมารับเชิญนะครับ มารุ่นครับมาชมความน่ารักนะครับ เขากลุ่มปิดได้ครับสำหรับคนที่ชมทางบ้านเนาะเขากลุ่มปิดได้ครับเนาะ นะครับ129 บาทเนาะพี่น้องเนาะทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับพี่น้องครับ ห้ามพลาดนะครับหมอดูหมอใจนะครับฟังสดๆครั้งแรกครับรองควรกับน้องไรอันกาประดิษฐ์ครับน้องอิงนะครับเนาะ บ่พลาดครับบ่พลาดนะครับอยู่คิวงานอยู่สระแก้ว วันที่18ครับ ห้ามพลาดครับมีกลุ่มสดมีกลุ่มปิดไลฟ์สดนะ ฝากไปครับพี่น้องครับฝากไว้ฝากไว้สนับสนุนกันไปครับพี่น้องครับ ห้ามพลาดครับเจอไหมคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ